เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ
เจ้าจะไปอีหยังนี่
ข่อยจะไปอำเภอ
ไปอำเภอ
เออ
เจ้าจะไปเฮียงอำเภอน่ะ
ข่อยจะไปยืนยันตัวตนยายแก้ว
ไปยืนยันตัวตน
เออ
เจ้าคือไปสภาพจังซี่
เอาก็ยังว่าคนจนยายแก้วขั้นข่อยบ่แต่งจังซี่ข่อยย่านข่อยบ่ผ่านแหม
โอ้ยเจ้าเบอร์เนี้ยสภาพเจ้าใส่น่ะเสื้อขาดขาดเนี่ยเจ้าว่าอายคนบ่
เอ้าไอ้หยังก็ยังว่าคนจนคนจนคนจน
จนกระจนโพดมันขาดโพด เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แล้วเจ้าจะไปจังไหน
ข่อยก็สิย่างไปตัว
เอาย่างอีหยังคือบ่ขี่รถ
ขี่รถจังไดคันข่อยขี่รถไปเขาก็ว่าข่อยบ่จนตัวยายแก้ว
เจ้าอยู่ป่าและไอ้อำเภอบ่แม่นใกล้ๆไหม
ใกล้กันอดสาตัวเพราะว่าข่อยอยากได้คนจนไหมข่อยอยากได้บัตรคนจนไหมเจ้าก็ได้เนาะ
เดี๋ยวข่อยจะเอาเงินให้เจ้าเด้อถ้าเจ้าอยากกินหยังนำทาง
บ่บ่บ่ขอยบ่เอายายแก้ว
เอาเจ้าจะกินอีหยัง
เอาก็ยังว่าคนจนไหม
เอามันต้องอดอยากปากหมองปานนั้นพูดบ่เดี๋ยวนี้
เออคนจนเนี่ยมันต้องบ่ได้กินหยังมันต้องบ่มีหยังกินมันต้องอดอยากปากหมองอืม
เธอจะได้บัตรคนจนเจ้าจะว่าตายก่อนบ่
ตายกระซ้ำมาแล้วว่าแต่มันเป็นคนจนนี่ว่ากันได้เจ้ากระดาษกันมันสอข่อยเนาะ
แต่มันอยากได้แห้งเนาะบัตรคนจนเนาะ
อืมฟังเด้อขอเดี๋ยวสู้ฟังเด้อ คนจนนี่คือบ่มีเงินบ่มีหยังอย่างได้ดิแก้วฟังเป็นคนจนโลดเข้ามามันข่อยจันข่อยสแกนบ่ผ่าน
เอาโทรศัพท์ไปนำแน่สนะฮะเจ้าเป็นหยัง
บ่ บ่บ่บ่โทรศัพท์ข่อยก็บ่เอา
เอาเจ้าข่อยจะติดต่อเจ้าได้บ่
ฮะ
ข่อยจะติดต่อเจ้าได้บ่ฮะเจ้าถือรถตามรถหยังน้ำซีน้ำทาง
ห่วยตามนำทางก็จะมีมูลนิธิซอยเดียวคนจนที่เขาตัวนี้เกี่ยวกับเพราะคนจนคนจนคนจนเจ้าจะไม่เข้าใจเนาะ
มันคือเป็นแต่ลำบากแท้อ้ายคือกว่าสิได้บัตรคนจนหั่นน่ะ
แต่เจ้าสอเขาอยู่นี่เขาไม่ค่อยไปค่อยคนแก่ได้นี่
ข่อยก็เป็นห่วงเจ้า
เจ้าไม่ต้องห่วงดอก เอาสิเดี๋ยวข่อยจะไปเด้อนี่ข่อยเสียเวลาข่อย
เจ้าจะไปแล้ว
เออ
โอ้ไปศาสนา
เอาขั้นมาใส่ข่อยไปแต่ก่อนได้แก้วข่อยอยากข่อยบ่ท่านไหมข่อยอยากข่อยบ่ท่านอันใจใจข่อยบอกกันเด้อ
เออเออเออไปข้าสแกนผ่านแล้วเฝ้ากลับมาเด้อไอ้เด้อ
เออข่อยได้ฝากกันมาดอกแต่ว่าขั้นบ่สแกนแล้วง่ายข่อยก็บ่ได้มาง่ายเด้ออาจจะอยู่เป็นเดือนพุ่นละ
เออเออไป
อืมข่อยอยู่จนมันสแกนได้พุ่นได้แก่แกเด้อ
เออ
มันเพราะว่าเป็นคนจนมันยากยากตัว
ข่อยสิหาเจ้าอยู่นี่ละ
เออยากอีหลียากนะยากเป็นคนจนนี่ยากยาก